เมื่อหญิงชาวบ้านที่มีนิสัยสุดชิล ครอบครัวไม่เคร่งเรื่องมารยาทต้องเข้าไปอยู่ในวังที่เต็มไปด้วยกฎระเบียบข้อบังคับ ซึ่งเธอก็ได้แหกกฎแหกธรรมเนียมของวังแทบทุกอย่าง แต่มันกลับทำให้เธอได้เป็นเพื่อนสนิทกับพระราชา และทำให้เจ้าชายขี้เก๊กหลงเสน่ห์ความไร้มารยาทของเธอ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง เติมรักให้โลกทั้งใบ ก่อนรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ณ พระราชวังเมืองซาวพาลปู ที่วังแห่งนี้ถูกดูแลปกครองด้วยมหาราณีสุดเข้มงวด ผู้ที่เคร่งครัดในกฎระเบียบและมารยาทมากๆ ซึ่งบรรดาข้ารับใช้ในวังก็รู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี พวกเขาจึงต้องใส่ใจในการทำงานอย่างสุดกำลัง อย่างเช่นเจ้าหน้าที่งานช่าง ก็ต้องทำให้ไฟทุกดวงในวังติดอยู่เสมอ เพราะถ้ามหาราณีเดินผ่านมาเห็นเพียงแค่หางตา เธอก็จะไล่ช่างออกทันที ซึ่งสาเหตุที่เธอต้องดูแลวังเพียงคนเดียว ก็เป็นเพราะองค์ชายวิกรม ลูกชายของเธอยุ่งๆอยู่กับการทำธุรกิจ และคู่หมั้นที่กำลังจะแต่งงาน ทางด้านองค์หญิงก็ยังเด็กและต้องเรียนหนังสือ ส่วนพระราชาก็ป่วยเป็นอัมพาตท่อนล่างมานานหลายสิบปี ซึ่งที่ผ่านๆมา มหาราณีก็ได้จ้างนักกายภาพบำบัดมารักษาราชาเพื่อให้กลับมาเดินได้ แต่อาการก็ไม่ดีขึ้นเลย เนื่องจากราชาดื้อไม่ค่อยยอมให้ความร่วมมือกับหมอ อีกอย่างหนึ่งมหาราณีก็มักจะไล่หมอกายภาพบำบัดออกเป็นว่าเล่น ถ้าหมอคนไหนทำตัวไม่เข้าหูเข้าตา เธอก็จะไล่ออกทันทีโดยไม่สนใจอะไร ซึ่งตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา เธอก็ไล่ออกมาแล้ว สามสิบเก้า คน ส่วนคนที่ สี่สิบ ที่กำลังจะจ้าง ก็เป็นถึงหมอกายภาพบำบัดฝีมือดี ประจำทีมคริกเก็ตระดับประเทศ เลยหลายครั้งที่ทีมพลิกกลับมาชนะ ส่วนหนึ่งก็เป็นฝีมือของเธอ โดยเธอมีชื่อว่ามิลลี ถ้ามองแค่ความสามารถ มิลลีก็ถือว่าเป็นหมอที่เก่ง เหมาะสมกับการได้รักษาราชาในวัง แต่สำหรับด้านนิสัย เธอตรงข้ามกับคำว่าชาววังแบบสุดๆ โดยเธอเป็นคนพูดจาโผงผางตรงไปตรงมา เป็นหญิงสาวกากันสุดดื้อ มีความสดใสร่าเริงแบบสุดๆ และที่สำคัญคือ เธออยู่ในครอบครัวที่ไม่เคร่งเรื่องมารยาท ไม่สนใจพิธีรีตอง คำว่ากุลสตรีจึงห่างไกลกับมิลลีมากๆแม่ของมิลลีชื่อว่ามันจู ในเวลานี้เธอกลุ้มใจมากๆที่ลูกสาวยังไม่มีแฟน ขณะที่ว่าไปทำงานในทีมคริกเก็ตและได้ใกล้ชิดกับหนุ่มๆในทีม แต่มิลลีก็ยังโสดสนิท แม้แต่ข่าวลือกิ๊กกักยังไม่มีเลย พอแม่รู้ว่ามิลลีจะไปทำงานในวัง แม่ก็ฝันอยากให้ลูกสาวได้พบรักกับเจ้าชาย แต่มิลลีก็รู้ดีว่าชาตินี้เธอคงไม่มีแฟน ซึ่งมันก็เป็นเพราะไม่มีผู้ชายคนไหนทนนิสัยและความกากันของเธอได้หลังจากนั้นไม่กี่วัน มิลลีก็ได้เดินทางไปที่วังเพื่อเริ่มทำงาน ซึ่งมิลลีในชุดสุดชิลก็ได้วิ่งไปนอนกลางสนามหญ้า แล้วก็เชยชมความงดงามของวังอย่างตื่นเต้น ซึ่งพระราชาก็อยู่แถวนั้นพอดี มิลลีเลยเข้าไปชวนคุยจนพระราชารำคาญ คุณพ่อบ้านเลยต้องรีบพาตัวมารอที่โถงรับรอง ซึ่งมิลลีก็เล่นซนจนเกือบทำหุ่นเก่าแก่ประจำราชวงศ์ล้ม และที่สำคัญคือมหาราณีสุดเข้มดันเข้ามาเห็นพอดี แต่แทนที่มิลลีจะตกใจกลัว เธอกลับหันมาทักทายโดยเรียกมหาราณีว่าป้า แถมยังเล่นมุกตลกอีกต่างหาก แต่ก็ยังดีที่มหาราณีไม่ไล่ออกทันที เธอแค่ไล่ให้มิลลีเข้าห้องไปพักผ่อน แต่มิลลีก็ชวนคุยต่อ โดยเธอได้แนะนำให้คนแก่ๆอย่างมหาราณีใส่รองเท้าแตะตอนที่อยู่ในวัง เพื่อไม่ให้มีปัญหาสุขภาพ แต่ก็แน่นอนว่าคนอย่างมหาราณีไม่มีทางใส่รองเท้าแตะแน่นอนสำหรับการทานอาหารในวัง ทุกคนต้องมาถึงที่โต๊ะอาหารก่อนสองทุ่ม ตามกฎกติกาของมหาราณี ถ้าใครมาสาย เธอก็จะดุด่าสั่งสอน โดยไม่สนว่าเป็นองค์หญิงองค์ชาย หรือแม้แต่พระราชา ซึ่งในวันนี้เธอก็ได้แจ้งกับมิลลีไปแล้วว่า เวลาทานอาหารมื้อค่ำคือสองทุ่ม แต่ทางด้านคนชิวๆอย่างมิลลีก็มาสายอย่างไม่ต้องสงสัย แถมมารยาทบนโต๊ะอาหารก็แทบไม่มี เธอยังคงกินเหมือนกับอยู่บ้าน และพอเธอเห็นคนอื่นๆกิน เธอก็พูดขึ้นมาว่าพวกคุณนี้พิธีรีตองกันจัง ซึ่งหลังจากนั้นเธอก็กินไปชวนคุยไปด้วย จนมหาราณีต้องบอกว่าเราไม่คุยกันตอนกินข้าว แต่มิลลีก็เถียงคืนไปว่ามื้อค่ำควรเป็นเวลาที่ครอบครัวจะได้คุยกันสำหรับคืนแรกในวังของมิลลี เธอก็ทำตัวเหมือนที่นี่คือบ้าน เดินออกมาหาของกินชิลๆ แต่ขากลับไปห้องนอนไฟก็ดับ และที่สำคัญคือเธอดันเข้าผิดห้อง แล้วก็ขึ้นไปนอนบนเตียงโดยไม่รู้เรื่องอะไรหลังจากนั้นไม่นาน เจ้าชายวิกรมก็เดินออกมาจากห้องน้ำ และด้วยความมืด มันก็ทำให้เขามองไม่เห็นมิลลี ทำให้หลังจากนั้นศึกแย่งชิงผ้าห่มก็เริ่มต้นขึ้น พอไฟฟ้ากลับมาใช้งานได้ ทั้งคู่ก็ได้เห็นกัน ซึ่งมิลลีก็ยังคงคิดว่านี่คือห้องของตัวเอง เธอเลยไล่เจ้าชายออกไป แต่พอมองไปรอบๆ เธอก็รู้ตัวว่าตัวเองเข้าห้องผิด แต่เธอก็ไม่ได้เขินอายเลยสักนิด แถมเธอยังชวนวิกรมคุยไปเรื่อยจนเขารำคาญเช้าวันต่อมา มิลลีเริ่มทำหน้าที่หมอกายภาพบำบัดอย่างสุดความสามารถ แต่ราชาก็ดื้อไม่ค่อยให้ความร่วมมือ ซึ่งถ้าเป็นหมอคนก่อนๆ ก็คงยอมเชื่อฟังและไม่กล้าขัดอะไร แต่หมออย่างมิลลีก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น เธอพยายามสู้กับความดื้อของราชา แต่สุดท้ายเธอก็สู้ไม่ไหว เธอเลยคิดในแง่บวกว่าก็ดีแล้ว จะได้ไม่ต้องเหนื่อย อีกทั้งยังได้ใช้ชีวิตหรูหราในวังอย่างเต็มที่ ส่วนทางด้านมหาราณีก็ต้องทนเห็นภาพขัดลูกหูลูกตาอยู่เรื่อยๆในวันหนึ่ง มิลลีบังเอิญไปเห็นทิพยากำลังแอบซ้อมบทละคร ซึ่งการแสดงก็เป็นสิ่งที่องค์หญิงชอบ แต่เธอก็ปกปิดเรื่องนี้มาโดยตลอด เพราะมหาราณีอยากให้ลูกสนใจแต่การเรียนเท่านั้น มิลลีเลยแนะนำให้เธอไปขอให้องค์ชายช่วยคุยกับแม่ แต่ทิพยาก็บอกว่าพี่ยุ่งๆกับงาน เขาไม่มีเวลาหรอก มิลลีเลยช่วยทิพยาเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ อีกทั้งยังช่วยเธอซ้อมบททำให้หลังจากนั้นทั้งสองก็เริ่มสนิทกัน แต่พอมหาราณีมาเห็นก็รู้สึกไม่สบายใจ ที่ลูกสาวไปใกล้ชิดสนิทสนมกับคนอย่างมิลลีสำหรับในสายตาของวิกรม เขามองมิลลีเป็นตัวป่วนน่ารำคาญ เพราะทุกครั้งที่เห็นเธอ เขาก็มักจะไม่สามารถละสายตาไปจากความกากันและความชิลของเธอได้ ตลอดเวลาที่มิลลีต้องเจอกับความน่าเบื่อและความดื้อด้านของครอบครัวราชวงศ์นี้เธอก็มักจะโทรไปบ่นให้แม่ฟังอยู่เรื่อยๆแม่เลยแนะนำให้ลูกไปขอให้องค์ชายช่วยคุยกับพระราชาเพื่อขอให้ยอมรับการรักษาซึ่งความจริงแล้วแม่ก็มีจุดประสงค์แอบแฝงที่จะให้ลูกสาวได้ใกล้ชิดกับองค์ชายในวันหนึ่งมิลลีได้เดินเล่นเที่ยวชมวังไปเรื่อยๆตามประสาคนว่างงานแต่ในวันนี้มหาราณีดันมีแขกมาหาเธอเลยไม่พอใจอย่างแรงที่มิลลีทำให้เธอขายขี้หน้าเธอเลยเข้ามาสั่งให้มิลลีไปทำงานที่ได้รับมอบหมายมิลลีเลยถือโอกาสนี้ขอความร่วมมือจากมหาราณีให้เธอช่วยคุยกับราชาแต่มหาราณีก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเธอบอกแค่ว่าถ้ารักษาเองไม่ได้ก็กลับบ้านไปซะในเมื่อมหาราณีไม่ยอมช่วยมิลลีเลยลองเข้าไปคุยกับวิกรมแล้วก็บอกให้เขาได้รู้ว่าราชายังมีโอกาสกลับมาเดินได้ค่อนข้างสูงขอแค่เขาให้ความร่วมมือในการรักษาซึ่งเธอก็อยากให้คนในครอบครัวปล่อยวางจากกฎระเบียบปล่อยวางจากงานแล้วก็หันมาใส่ใจเรื่องนี้ให้มากขึ้นแต่ทางวิกรมก็เถียงคืนไปว่าพ่อไม่ฟังเขาหรอกเมื่อมิลลีได้ฟังแบบนั้นเธอก็เริ่มไม่พอใจกับทิฐิของเขาเธอเลยสั่งสอนวิกรมไปชุดใหญ่จนเขารับปากว่าจะลองดูก็ได้ ในคืนหนึ่งบรรดาข้ารับใช้ในวังกำลังจัดงานปาร์ตี้กันเล็กๆซึ่งพวกเขาก็นั่งกินดื่มกันเงียบๆเพราะอยู่ในวังแต่พอมิลลีเข้ามาเห็นงานปาร์ตี้สุดน่าเบื่อนี้เธอก็เข้ามาทำให้ปาร์ตี้มีสีสันและสนุกมากขึ้นซึ่งวิกรมก็เข้ามาเห็นพอดีแต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรส่วนทางด้านมิลลีพอเธอเริ่มเมาเธอก็ระบายความรู้สึกอัดอั้นกับการอยู่ที่นี่ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอขอยอมแพ้ที่จะรักษาพระราชาต่อพ่อบ้านเลยตัดสินใจเล่าเรื่องในอดีตให้เธอฟังว่าที่ราชาไม่ค่อยรับการรักษาเป็นเพราะเขาจมอยู่กับความเศร้าเสียใจที่ต้องเสียลูกชายคนโตไปในอดีตซึ่งราชาก็โทษว่าเป็นความผิดของตัวเองเพราะเขาเป็นคนซื้อรถสปอร์ตให้ลูกจนทำให้ลูกประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตส่วนราชาก็โคม่านานอยู่หลายเดือนซึ่งก่อนหน้านี้ราชาและครอบครัวสนิทสนมกันมากในทุกๆวันมีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะแต่หลังจากเหตุการณ์ในตอนนั้นมหาราณีก็ต้องเข้ามาดูแลทุกอย่างในวังแทนราชาซึ่งเธอก็เปลี่ยนไปเป็นคนที่เข้มงวดกับทุกอย่างส่วนคนอื่นๆก็ไม่มีใครกล้ามีความสุขไม่กล้าที่จะยิ้มและหัวเราะเหมือนในวันวานเช้าวันต่อมาวิกรมได้มาคุยกับพ่อแบบกล้าๆกลัวๆส่วนทางด้านราชาก็ดีใจที่นานๆทีลูกจะมาคุยด้วยแต่พอเขารู้ว่าลูกมาคุยเรื่องการรักษาเขาก็ไม่ค่อยพอใจมิลลีจากนั้นไม่นานราชาก็ได้ไปไล่มิลลีออกซึ่งเธอก็บอกว่าเห็นด้วยไล่หมอน่ารำคาญคนนั้นออกไปซะแต่หลังจากนั้นเธอก็ได้ขอใช้ชีวิตหรูหราอยู่ต่อที่นี่สักระยะในฐานะมิลลีหญิงสาวชาวบ้านธรรมดาซึ่งเธอก็ได้ขอให้ราชาสอนดื่มไวน์ทางด้านราชาที่กำลังหาข้ออ้างดื่มไวน์อยู่พอดีก็รับปากเธอทันทีซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองกำลังดื่มอย่างสนุกสนานมิลลีก็ได้ไปเห็นภาพถ่ายครอบครัวอันแสนอบอุ่นซึ่งเธอก็ชอบภาพที่ราชาแกล้งลูกชายมากๆเพราะมันเป็นภาพที่สื่อให้เห็นถึงความเป็นพ่อไม่ใช่ราชาผู้สูงศักดิ์ส่วนทางด้านราชาเองก็ชอบรูปนี้มากๆเหมือนกันซึ่งเขาก็โม้ให้มิลลีฟังว่าเมื่อก่อนเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการยื่นขาพอมิลลีได้ยินแบบนั้นเธอเลยบอกว่าเราจะเอาช่วงเวลานั้นกลับมาให้ได้ เช้าวันต่อมา มิลลีชวนราชามาเล่นเกมตีเทนนิสเพื่อเป็นการออกกำลังกาย ซึ่งราชาก็สนุกกับมัน โดยที่ไม่ได้คิดว่ามันเป็นการถูกบังคับให้ออกกำลังกาย ทางด้านวิกรมที่เข้ามาเห็นก็ยิ้มดีใจ ที่ได้เห็นพ่อกลับมาร่าเริงอีกครั้ง ต่อจากนั้นมิลลีก็ช่วยให้ราชาได้ทำกิจกรรมสนุกๆอีกมาก เพื่อให้เขาได้ขยับร่างกาย และได้มีความสุขไปพร้อมๆกัน ซึ่งนอกจากสุขภาพทางร่างกายแล้ว มิลลีก็ยุให้ราชาทำตัวชิลๆสบายๆ เพื่อให้มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น ซึ่งราชาก็ยอมทำตาม จนทำให้มหาราณีถึงกับอึ้งไปเลย ในคืนหนึ่งวิกรมได้มาขอบคุณมิลลีที่ทำให้พ่อกลับมายิ้มและหัวเราะได้อีกครั้ง ทางด้านมิลลีก็เลยบอกว่าเธอจะทำให้ราชาดีมากขึ้นไปกว่านี้อีก หลังจากที่คุยเรื่องราชาจบ มิลลีก็ชวนวิกรมคุยไปเรื่อยตามประสา ส่วนทางด้านวิกรมก็ยอมคุยด้วย โดยไม่รำคาญหรือไล่เธอไปเหมือนเมื่อก่อน มิลลีเลยใช้โอกาสนี้หลอกถามถึงเรื่องการเรียนของทิพยา ซึ่งวิกรมก็บอกว่าที่ทิพยาจะไปเรียนต่อต่างประเทศ มันคือความต้องการของแม่ และวิกรมก็คิดว่าแม่ตัดสินใจถูกแล้ว ในวันหนึ่งทิพยาเริ่มรู้สึกทนรับแรงกดดันและความเข้มงวดของแม่ไม่ไหว เธอจึงมาปรึกษากับมิลลีว่าจะหนีออกจากบ้าน แล้วก็ไปทำตามความฝันเรื่องการเป็นนักแสดง แต่ทางด้านมิลลีก็ห้ามไว้ เพราะการทำแบบนี้มันคือการหนีปัญหา ไม่ใช่การเผชิญหน้าอย่างกล้าหาญ แต่ในระหว่างที่มิลลีกำลังให้คำปรึกษาด้วยความหวังดี มหาราณีกลับเข้าใจว่ามิลลีชวนทิพยาเล่น จนไม่ได้อ่านหนังสือ ซึ่งเธอก็ไม่พอใจมากๆ ถึงขั้นที่เอาเรื่องนี้ไปฟ้องวิกรม แล้วก็บอกว่าจะไล่เธอออก แต่วิกรมก็คัดค้าน เพราะในตอนนี้มิลลีเป็นคนเดียวที่สามารถทำให้พ่อกลับมาร่าเริงและมีความสุขได้ แต่แล้วในวันหนึ่ง หลังจากที่มิลลีเห็นว่าราชามีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นแล้ว เธอก็ได้พูดกับราชาถึงเรื่องราวในอดีต เพื่อให้ราชาก้าวข้ามความเจ็บปวด และเลิกโทษว่าเป็นความผิดตัวเอง แต่มันกลับทำให้ราชาไม่พอใจที่มิลลีพูดถึงเรื่องนั้น ส่วนทางด้านมหาราณี พอเธอรู้เรื่องนี้ เธอก็เรียกมิลลีมาตำหนิ เพราะแม้แต่คนในครอบครัวยังไม่กล้าพูดเรื่องน่าเศร้านี้กับราชาเลย ทางด้านมิลลีเลยเถียงคืนไปว่า สภาพจิตใจคือปัญหาใหญ่ที่ทำให้ราชาเดินไม่ได้ และตราบใดที่เธอยังเป็นหมออยู่ที่นี่ เธอจะทำสุดความสามารถเพื่อรักษาพระราชา หลังจากนั้นมิลลีก็ไปหาพระราชาอีกครั้ง แล้วก็บอกให้ราชาคิดถึงลูกๆที่ยังอยู่ พยายามสู้กับปัญหาเพื่อภรรยาที่น่าสงสาร ทางด้านราชาเมื่อได้ฟังคำพูดตรงๆ อย่างที่ไม่เคยมีใครกล้าพูดกับเขามาก่อน มันก็ทำให้เขาคิดได้ เช้าวันต่อมา ราชาเลยมารับการรักษา ซึ่งเขาก็พยายามออกกำลังกายและทำกายภาพบำบัดอย่างตั้งใจ ส่วนคนชิวๆอย่างมิลลี พอเป็นเรื่องการรักษา เธอก็กลายมาเป็นหมอสุดเข้มงวด ในวันหนึ่ง วิกรมจะเดินทางไปทำธุระที่วังของราชาสุราช ทางด้านราชาเลยขอให้ลูกพามิลลีไปเที่ยวเปิดหูเปิดตา แต่จุดประสงค์ที่แท้จริงของเขาก็คือ การแอบอู้ออกกำลังกาย หลังจากนั้นทั้งสองก็เดินทางไปด้วยกัน ซึ่งมิลลีก็ได้ถามว่าจะไปวังของราชาสุราชทำไม วิกรมเลยบอกว่าราชาสุราชไม่เหลือเงินมากพอที่จะดูแลวัง วิกรมเลยจะไปขอซื้อมาทำธุรกิจโรงแรม แต่ราชาสุราชก็ไม่ค่อยอยากขาย เพราะเขาหวงแหนวังนี้มากๆ ที่ผ่านๆมาเขาจึงได้ปฏิเสธข้อเสนอมาโดยตลอด แต่วิกรมก็ไม่ยอมแพ้ ตามตื้อขอซื้ออยู่เรื่อยๆเมื่อมาถึงวัง ความสดใสร่าเริงปนความก๋ากั่นของมิลลี มันก็ทำให้ราชาสุราชชื่นชอบ เขาเลยพาเธอเดินเที่ยวชมวัง จนทำให้วิกรมไม่ได้คุยธุรกิจ หลังจากนั้นวิกรมก็ไปส่งมิลลีไว้ในเมือง แล้วเขาก็ไปคุยธุรกิจต่อ ซึ่งมิลลีก็จะเดินซื้อของฝากไปให้แม่ แต่ในระหว่างทาง เธอก็ได้ไปเห็นป้ายประกาศรับนักแสดง เธอเลยไปถามข้อมูลไว้ให้ทิพยา แต่ความจริงแล้วมันเป็นป้ายหลอกๆของแก๊งโจรลักพาตัว ซึ่งพวกโจรก็เอาน้ำผสมยาสลบมาให้มิลลีดื่ม จนในที่สุดเธอก็หลับไปจากนั้นไม่นาน พวกโจรก็โทรไปเรียกเงินค่าไถ่ ซึ่งก็แน่นอนว่าเงินที่โจรเรียกมานั้น เป็นแค่เศษเงินสำหรับวิกรม เขาเลยตกลงที่จะแลกตัวทันที แต่พอถึงเวลานัด พวกโจรก็จำได้ว่าเขาคือองค์ชาย พวกเขาเลยคืนตัวมิลลีให้แล้วก็รีบหนีไปทันที ส่วนทางด้านมิลลีในตอนนี้ก็กำลังมึนๆเมาๆจากฤทธิ์ยาสลบ และด้วยความเมาไร้สติ มันก็ทำให้เธอกล้าพูดถึงนิสัยเสียๆของวิกรมให้เขารู้ แต่ทางด้านวิกรมก็ไม่ได้โกรธ แถมยังรู้สึกหวั่นไหวกับสิ่งที่เธอทำ และหลังจากนั้นไม่นาน ทั้งสองก็ปล่อยตัวปล่อยใจไปตามความรู้สึก เช้าวันต่อมา หลังจากที่มิลลีหายจากอาการเมา เธอก็กังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆ เพราะคนที่เธอจูบเมื่อคืน เป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว เธอเลยโทรไปปรึกษาแม่ ทางด้านมันจูเลยแนะนำให้ลูกไปคุยให้มันจบๆจากนั้นมิลลีก็จะไปคุยกับวิกรมตามที่แม่แนะนำ แต่เธอก็หาโอกาสเหมาะๆแทบไม่ได้ ทางด้านวิกรมก็พอจะรู้ดีว่าเธอต้องการอะไร ซึ่งตัวเขาเองก็ต้องการคุยให้มันจบๆไปเหมือนกัน ในคืนนั้นวิกรมเลยเข้ามาคุยกับมิลลีในห้อง ซึ่งต่างคนก็ต่างแกล้งทำเป็นว่าไม่รู้สึกอะไรกับเรื่องเมื่อคืนก่อน อีกทั้งยังบอกให้ลืมๆมันไปซะ เพราะถึงยังไงวิกรมก็กำลังจะแต่งงาน แถมนิสัยของมิลลีและวิกรมก็คงไม่มีทางอยู่ร่วมกันได้ แต่ความรู้สึกจริงๆกับสิ่งที่ทั้งสองพูดออกมามันก็ตรงกันข้าม หรือก็คือพวกเขาต่างก็มีใจให้กัน แต่ก็จำต้องเก็บความรู้สึกไว้ ซึ่งในเช้าวันต่อมา วิกรมก็ตัดสินใจเดินทางไปมุมไบ เพื่อให้ระยะห่างลดความรู้สึกดีๆที่มีต่อมิลลี ซึ่งเขาก็ได้เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับเพื่อน ทางด้านเพื่อนก็บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติของหนุ่มสาว ไม่ต้องรู้สึกผิด และไม่ต้องบอกเรื่องนี้กับคู่มั่นตัดฉากไปที่มิลลี เธอยังคงทำหน้าที่หมอกายภาพบำบัดอย่างเต็มที่ จนในที่สุดราชาก็สามารถขยับขาได้ แต่เขาก็ยังไม่อยากบอกให้คนอื่นรู้ เพราะอยากเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ ซึ่งราชาก็ยังบอกอีกว่า หนึ่งในแรงผลักดันในการรักษาตัวของเขา ก็คืองานแต่งของวิกรม ที่กำลังจะจัดขึ้นในอีกสามเดือน ทางด้านมิลลีเมื่อได้ยินแบบนั้น เธอก็รู้สึกเศร้าขึ้นมาทันที ซึ่งมันก็ทำให้เธอมั่นใจแล้วว่า เธอกำลังอกหักซึ่งการที่เธอยังอยู่ในวัง มันก็ทำให้เธอได้เห็นวิกรม และได้เห็นว่าเขากำลังเตรียมตัวสำหรับงานแต่ง ซึ่งมันก็ทำให้เธอรู้สึกเสียใจ แต่เธอก็ไม่สามารถแสดงความรู้สึกนั้น อีกทั้งยังไม่สามารถหนีความเจ็บปวดนี้ไปได้ เพราะเธอยังต้องทำหน้าที่หมอของราชาต่อไป ส่วนทางด้านวิกรมเขาก็มักจะเหม่อลอยถึงมิลลีอยู่บ่อยๆแม้แต่ภาพเจ้าสาวในรูปถ่ายพรีเวดดิ้งเขาก็ยังเห็นเป็นหน้ามิลลี ในวันหนึ่งราชาสุราชได้โทรมาบอกวิกรมว่าเขาตัดสินใจที่จะขายวังให้แล้วซึ่งเขาก็ได้นัดให้ไปเซ็นสัญญาในวันพรุ่งนี้นอกจากนี้ราชาสุราชยังบอกให้วิกรมพามิลลีมาด้วยเพราะว่าเขาคอเคล็ดเช้าวันต่อมาทั้งสองก็ออกเดินทางไปด้วยกันเหมือนครั้งก่อนแต่ในครั้งนี้มิลลีไม่สดใสร่าเริงแถมยังเอาแต่ทำหน้าเศร้าเนื่องจากเธอรู้สึกสงสารและรู้สึกเศร้าที่ราชาสุราชจำต้องขายวังที่เปรียบเสมือนบ้านของตัวเองบ้านที่บรรพบุรุษสืบทอดมานับร้อยปีในขณะเดียวกันพ่อแม่ของมิลลีก็ได้มาเยี่ยมลูกสาวแบบเซอร์ไพรส์แต่มหาราณีก็เข้ามาบอกว่ามิลลีไม่อยู่เธอเดินทางไปกับวิกรมเพื่อไปรักษาราชาสุราชทางด้านมันจูที่ผ่านๆมาลูกสาวมักจะบ่นถึงความเคร่งกฎระเบียบของที่นี่มันจูเลยถือโอกาสนี้ถามมหาราณีอย่างไม่เกรงใจว่ากฎระเบียบเยอะแยะพวกนี้พระราชาเห็นด้วยหรือเปล่าทางด้านมหาราณีก็อึ้งกับคำถามจนพูดอะไรไม่ออกทันใดนั้นราชาก็เข้ามาทักทายซึ่งเขาก็ชมความเป็นหมอที่ดีของมิลลีแถมยังบอกอีกว่าไม่เคยมีใครบังคับให้ผมทำอะไรได้เลยยกเว้นลูกสาวของคุณเธอดื้อมากๆเธอเป็นหมอที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนเธอด่าผมจนสุขภาพดีขึ้นตัดฉากกลับไปที่มิลลีและวิกรมพอพวกเขาเดินทางมาถึงราชาสุราชก็เอาสัญญาให้ดูพร้อมทั้งบอกว่าห้ามต่อรองอะไรอีกเด็ดขาดแต่วิกรมก็บอกว่าเขาตัดสินใจใหม่แล้วว่าเขาจะไม่ซื้อวังนี้แล้วแต่จะเข้ามาร่วมหุ้นกับราชาสุราชใช้วังครึ่งหนึ่งทำธุรกิจโรงแรมซึ่งวิกรมก็จะให้ราชาสุราชได้เข้ามามีสิทธิ์ในการบริหารด้วยส่วนวังอีกครึ่งก็จะเก็บไว้อยู่อาศัยได้ตามเดิมทางด้านราชาสุราชก็ซาบซึ้งใจมากๆที่วิกรมเข้ามาช่วยเหลือมากถึงขนาดนี้ส่วนทางด้านมิลลีก็ได้เห็นความดีของวิกรมมันก็ทำให้เธอยิ่งหลงรักเขามากขึ้นไปอีกหลังจากนั้นราชาสุราชก็ชวนทั้งสองฉลองให้กับความร่วมมืออันดีครั้งนี้ซึ่งพวกเขาก็ดื่มกันจนเมาราชาสุราชเลยบอกให้นอนที่นี่ไปเลยซึ่งทั้งสองก็ดันต้องนอนห้องเดียวกันแต่เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องขึ้นอีกมิลลีเลยไปล้างหน้าล้างตาให้มีสติไว้ตลอดจากนั้นก็รีบเข้านอนให้เร็วที่สุดแต่ความรู้สึกหวั่นไหวมันก็ทำให้นอนไม่หลับพวกเขาเลยออกมาคุยกันนอกห้องซึ่งมิลลีก็ดันมีคติประจำใจที่ว่าไม่อยากเสียใจในภายหลังกับสิ่งที่ไม่ได้ทำตามใจตัวเองเธอจึงเป็นคนที่จะพูดทุกอย่างที่คิดซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเธอก็พูดออกมาว่าฉันรักคุณนะคะแต่ทางด้านวิกรมก็ปฏิเสธความรู้สึกของเธอด้วยการเดินจากไปในขณะเดียวกันพ่อแม่ของมิลลีก็อยู่ค้างคืนที่วังตามคำเชิญของราชาแต่พอมันจูเห็นว่าดึกดื่นป่านนี้แล้วลูกสาวยังไม่กลับมาเธอก็เป็นห่วงว่าจะเกิดเรื่องเหมือนครั้งก่อนเธอเลยตัดสินใจไปเล่าเรื่องความสัมพันธ์ของมิลลีและวิกรมให้มหาราณีฟังเพื่อให้เธอช่วยกันคิดว่าจะเอายังไงต่อกับงานแต่งที่กำลังจะมีขึ้นแต่ทางด้านมหาราณีก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แล้วก็รีบหนีไปนอนโดยอ้างว่าจะต้องนอนให้ได้แปดชั่วโมงตามกฎในวันรุ่งขึ้นมิลลีและวิกรมก็กลับมาพบว่าทิพยาได้หนีออกจากวังไป ถึงแม้เธอจะเขียนจดหมายทิ้งไว้ว่าจะกลับมาในอีก สองสาม วัน แต่มหาราณีก็เป็นห่วงที่ไม่รู้ว่าลูกสาวหายไปไหน มิลลีเลยบอกว่าเธอน่าจะไปงานบอลิวูดสตาร์โชว์ทางด้านมหาราณีที่ไม่รู้ว่าลูกตัวเองชอบอะไร เธอจึงไม่เข้าใจที่ลูกสาวไปงานนั้น มิลลีเลยบอกว่าทิพยาอยากเป็นนักแสดง พอมหาราณีได้รู้แบบนั้น เธอก็เข้าใจผิดคิดว่ามิลลีเป็นคนยุยงให้ทิพยาทำตัวแหกกฎ เธอเลยทั้งดุด่าทั้งตำหนิมิลลีไม่ยอมหยุด และไม่ว่ามิลลีจะอธิบายยังไงเธอก็ไม่ฟัง จนในที่สุดมันจูก็ทนเห็นลูกถูกด่าไม่ไหว เธอเลยเถียงคืนไปอย่างไม่เกรงใจหลังจากนั้นไม่นาน วิกรมก็เข้ามาบอกแม่ว่า เดี๋ยวเขาจะรีบพาตัวทิพยากลับมา มิลลีเลยบอกให้หยุดทำแบบนั้น เพราะทิพยาโตพอที่จะดูแลตัวเองและทำตามความฝันได้ แต่สุดท้ายวิกรมก็เลือกที่จะเชื่อฟังแม่ แถมเขายังตำหนิมิลลีที่มีความคิดแบบนี้ จนทำอะไรตามใจตัวเอง โดยไม่สนใจว่าคนอื่นจะได้รับผลกระทบยังไง ซึ่งสิ่งที่วิกรมพูดถึงก็คือ การที่เธอสารภาพรักโดยไม่สนใจความรู้สึกของวิกรมแต่มิลลีก็เถียงคืนไปว่าที่เธอทำตามใจตัวเองไปแบบนั้น เป็นเพราะเธอรู้ดีว่าอีกฝ่ายก็ต้องการสิ่งเดียวกัน แต่เขาแค่ไม่กล้าทำมัน ซึ่งทางด้านวิกรมก็บอกได้แค่ว่าเราต่างกันเกินไป พอมิลลีได้ยินคำนั้น เธอก็ยอมรับว่ามันคือความจริง เธอเลยตัดสินใจกลับบ้านไปพร้อมกับพ่อแม่หลังจากนั้นไม่นาน ทิพยาก็กลับมา เมื่อมหาราณีเห็นลูกสาว เธอก็โล่งใจมากๆ แต่ถึงยังไงเธอก็ไม่พอใจที่ทิพยาทำตัวน่าผิดหวัง ซึ่งเธอก็ได้บอกลูกไปว่ามิลลีของลูกหนีกลับบ้านไปแล้ว พอทิพยาได้รู้แบบนั้น เธอก็ตัดสินใจบอกความจริงกับแม่ว่า ความกดดันและกฎระเบียบของแม่ทำให้เธออึดอัด เธอเลยมีความคิดที่จะหนีออกจากบ้านมานานแล้ว แต่การที่เธอตัดสินใจกลับบ้านมาในครั้งนี้ ก็เป็นเพราะเธอนึกถึงคำที่มิลลีเคยสอนว่าอย่าหนีปัญหาหลังจากวันนั้นมิลลีก็ไม่สดใสร่าเริง เอาแต่ทำหน้าเศร้าจนครอบครัวเป็นห่วง ส่วนวิกรมก็ไม่ต่างกัน โดยเขายังคงคิดถึงความทรงจำดีๆ ที่ได้ใช้เวลาร่วมกันกับมิลลี ได้เห็นรอยยิ้ม ได้ฟังเสียงหัวเราะของเธอ จนในวันหนึ่งราชาก็ตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่าง โดยเขาได้เรียกให้มหาราณีมาหา จากนั้นก็แกล้งขัดขาเธอจนล้ม ซึ่งเธอก็ทั้งตกใจและดีใจที่ราชากลับมาขยับขาได้อีกครั้ง จากนั้นราชาก็ตัดสินใจบอกเรื่องน่าตกใจอีกเรื่อง โดยความจริงแล้วเขาเห็นตอนที่ทิพยาหนีออกจากวัง แต่ที่ไม่ได้บอกใคร ก็เพราะเขาเชื่อว่าลูกโตพอที่จะจัดการอะไรได้เอง จากนั้นราชาก็พูดถึงเรื่องอุบัติเหตุในอดีตขึ้นมา เพื่อบอกให้มหาราณีคิดได้ว่าเราเสียลูกชายไปแล้วคนหนึ่ง แต่เรายังมีลูกอีกสองคน แล้วทำไมเรายังจมอยู่กับอดีต จนทำตัวเหินห่างกับลูกๆ จากนั้นราชาก็ลุกขึ้นยืนด้วยตัวเอง พร้อมทั้งพูดว่าผมต้องการชีวิตของผมคืน ผมต้องการภรรยาของผมคืน เช้าวันต่อมาวิกรมกลับบ้านมาเจอกับภาพที่ไม่ได้เห็นมานาน ซึ่งก็คือการที่พ่อแม่ได้ใช้เวลาด้วยกันอย่างมีความสุข อีกทั้งได้เห็นพ่อที่ไม่ได้อยู่บนรถเข็น แต่เขาก็ยังไม่ได้ถามอะไรมากว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะเขามีเรื่องที่สำคัญมากๆจะต้องบอก ซึ่งก็คือเรื่องที่เขายกเลิกงานแต่ง แถมยังถอนหมั้นเรียบร้อยแล้ว โดยเขาให้เหตุผลว่ามีคนอื่นที่อยากแต่งงานด้วย เป็นคนที่ทำอะไรก็มักจะผิด แต่สิ่งที่เธอทำผิดเป็นสิ่งที่ถูกสำหรับผม ซึ่งราชาและมหาราณีก็รู้ดีว่าวิกรมหมายถึงใคร มหาราณีเลยบอกว่าการที่ลูกจะแต่งงานกับเธอ มันอาจทำให้ครอบครัวเราหัวเราะเป็นสักที ในห้องนอนของลูกมีตั๋วไปเดลี รีบไปซะ ทางด้านวิกรมก็ยิ่งงงมากขึ้นไปอีก ว่าทำไมพ่อแม่เห็นด้วยกับลูกสะใภ้สุดแสบอย่างมิลลี แต่เขาก็ไม่มีเวลามาถาม เพราะต้องรีบเดินทางมาหามิลลี แต่พอมาถึงบ้านเธอกลับไม่อยู่ ส่วนแม่ก็น้อยใจวิกรม เธอเลยไม่ยอมบอกว่ามิลลีอยู่ไหน จนพ่อต้องให้น้องชายของมิลลีพาไปหา ซึ่งน้องก็บอกว่าตั้งแต่มิลลีกลับมา เธอก็เศร้ามากๆ เธอเลยต้องหาอะไรทำเพื่อบำบัด ซึ่งมันก็คือการยิงปืนบีบีกัน โดยในตอนนี้เธอก็กำลังยิงอยู่อย่างดุเดือด แต่ด้วยความอยากเจอหน้า วิกรมเลยเดินเข้าไปกลางสนาม แล้วก็สารภาพรักเธอ พร้อมทั้งขอแต่งงาน แต่มิลลีก็บอกว่าต้องถามมันจูก่อนหลังจากนั้นวิกรมก็กลับมาสู่ขอมิลลีที่บ้าน ซึ่งเขาก็ใช้คำพูดที่เป็นทางการทำตัวเป็นพิธีรีตอง มันจูเลยไม่ตอบตกลง เพราะเธอเห็นว่านิสัยแบบนี้คงเข้ากับมิลลีไม่ได้แน่นอน แต่ทันใดนั้นวิกรมก็พูดขึ้นมาว่า ฟังนะมันจู ผมรักลูกสาวคุณ ผมมาขอแต่งงาน ฉะนั้นตกลงซะ ไม่งั้นผมจะพาเธอหนี ทางด้านมันจูที่ได้ยินคำพูดตรงไปตรงมาแบบนี้ ก็ตอบตกลงยกลูกสาวให้ด้วยความยินดี ไม่ว่าจะเป็นมารยาทหรือจะเป็นกฎระเบียบข้อบังคับ สิ่งเหล่านี้มีขึ้นมาด้วยจุดประสงค์ที่ดี แต่ในบางครั้งหากมันมีมากไป มีเกินความจำเป็น มันก็อาจส่งผลเสียมากมายตามมา ทั้งทำให้รู้สึกอึดอัด ถูกจำกัดความสุขในชีวิต หรืออาจทำลายความสัมพันธ์ที่ดี ดังนั้นเราจึงควรรู้จักยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์และเหตุผล สุดท้ายนี้แอดอยากถามทุกคนว่า การมาทานข้าวเย็นกับครอบครัวสายไปสิบนาที ถือเป็นความยืดหยุ่นตามความสะดวก หรือเป็นการไม่ตรงต่อเวลา ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ